ก็อันนี้ขอเริ่มนะคะที่เรื่องความเสี่ยงการคลังไทยนะคะนี้ จริงๆการคลังไทยเนี่ย ที่เริ่มมีการพูดกันหนาหูขึ้นมามากๆเนี่ยเป็นเพราะว่า ในช่วงเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท Credit Rating ทั้ง Moody's แล้วก็ Fitch เนี่ยนะคะ มีการปรับลดมุมมองอันดับ Credit Rating ของไทยจาก Stable เป็น Negative นะคะแล้วก็เหตุผลหลักที่เขาใช้เนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกับ เรื่องความอ่อนแอของภาคการคลังไทยนะคะ Moody's บอกว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัวลงนะคะเราได้รับผลกระทบจาก จากเรื่อง tariff เรื่องของ global demand ที่มันอ่อนแอลงแล้วไทยเนี่ยเราเป็นประเทศเปิดเป็นเศรษฐกิจเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พอเศรษฐกิจเราได้รับผลกระทบนะคะแน่นอนภาคการคลังของไทยเรามีปัญหาเฉพาะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการคลังนะคะอันนี้ก็เลย เป็นเหตุผลหนึ่งในการปรับลดมุมมองนะคะส่วน Fitch เองเนี่ยเขาบอกบอกว่า พื้นที่กันชนของการคลังไทยของเราเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงนะคะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงมาจากเรื่องของทั้ง global demand แล้วก็เป็นเรื่องเฉพาะของเศรษฐกิจของเราเองด้วยนะคะก็ เจ้าสุดท้ายตอนแรกเราคาดกันว่า เอส แอนด์ พี เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยแหละที่ที่ทางกระทรวงการคลังเคยเคย เคยให้แถลงข่าวว่าน่าจะมีการปรับลดมุมมองตามมาด้วยแต่ว่าเมื่อเมื่อวานนะคะเขาก็มีการทบทวนแล้วก็เขายังคง outlook stable ไว้อยู่นะคะเขาก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการคลังอะไรแต่ว่าเขาจะไปให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของ economic growth นะคะเพราะว่า ได้รับการสนับสนุนจากมาตรการการคลังที่ออกมาในระยะ เนี่ยช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็น่าอันนี้น่าจะเป็นภาพรวมแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันมันไม่ได้บอกว่าฐานะการคลังของไทยเรา จะไม่น่ากังวลแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าขอไล่เรียงไทม์ไลน์นะคะย้อนกลับไปเลยเนี่ย จะเห็นว่า ปีล่าสุดนะคะที่เราโดนปรับลด Outlook Stable เป็น Negative เนี่ยนะคะ เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยหลังโควิดเนี่ยมันอ่อนแอลงจริงๆนะคะแล้วก็ Public Debt ของเราเนี่ยก็อันนี้เป็นภาพเศรษฐกิจไทยนะคะก็โตได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ ตัว Public Debt เนี่ยตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นแล้วมันก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะคะตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสี่จุดแปด นะคะก็ก็เป็นเป็นระดับที่ที่ก็เข้าใกล้กรอบเพดานนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราโดน downgrade outlook เนี่ย ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยตอนนั้นช่วงโควิดเนี่ยเราก็โดน downgrade ไปทีนึงนะคะแล้วก็ในช่วงถ้าย้อนกลับไปไกลๆหน่อยเนี่ยตอนนั้นเราถูก downgrade จากจากเรื่องของ เรื่องของอันนี้อาจจะเป็นวิกฤตซับไพรม์ด้วยนะคะ โอเคนะคะทีนี้ ถ้าย้อนกลับไป นิดนึงนะคะหลายๆท่านอาจจะคุ้นคำว่าอันดับความน่าเชื่อถือแต่จริงๆแล้วอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยมันคืออะไรมันวัดอะไร นะคะอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศเนี่ยก็คือวัดความเสี่ยงทางด้านการเงินของประเทศนั่นแหละหรือพูดง่ายๆก็คือจะดูว่าประเทศหนึ่งประเทศใดเนี่ยมีความสามารถในการชำระหนี้คืน ได้มากน้อยขนาดไหนถ้าได้เรตติ้งสูงๆก็แปลว่าโอ้ฐานะ เศรษฐกิจดีฐานะการคลังดีเนี่ย เวลาออกพันธบัตรออกอะไรไปอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเจอ default เนี่ยน้อยมากๆนะคะอันนั้นแล้วถามว่าอันดับ credit rating ของ ของแต่ละเจ้าเนี่ยหลักหลักหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ที่เขาใช้วัดเนี่ยเขาดูจากอะไรบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยเขาดูจากเรื่องของ ภาพรวมการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะอันดับที่สองก็คือดูเรื่องของความเข้มแข็งของฐานะการคลังนะความเข้มแข็งของฐานะการคลังเนี่ยวัดจากอะไรหนึ่งมีวินัยทางการคลังสองความสามารถในการหารายได้รายได้จัดเก็บเข้ารัฐบาลสามปัจจัยเรื่องการเมือง นะเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็สี่ ความเชื่อมั่นในนโยบายการเงินแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนหลักๆเขาดูประมาณนี้นะคะซึ่งการคลังเนี่ยของเราเนี่ยกลายเป็นจุดจุดสนใจทีนี้ ขออนุญาตแฟลชกลับมาที่ตรงนี้ว่า หลังจากเกิดโควิดเนี่ยฐานะการคลังเราอ่อนแอลงหนี้สาธารณะเราสูงขึ้นโกรทเราต่ำลงทีนี้เรามาดูเกณฑ์ที่ใช้วัดความเข้มแข็งวินัยการเงินการคลังของเราอีกตัวอีกอีกอีกแผงหนึ่งอันนี้เนี่ย หลายท่านอาจจะคุ้นเคยนะคะสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของภาระหนี้ก็คือใช้หนี้คืนเนี่ยตั้งงบประมาณใช้หนี้คืนเนี่ยต้องไม่เกินรายได้ แต่ก่อนเนี่ยมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มันมันมันเกินไปละเพิ่งปรับกรอบขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า นะคะแล้วก็ตัวที่สามที่พูดถึงเยอะๆเลยนะคะแล้วก็เมื่อวานกระทรวงการคลังก็มีการ ให้ ออกมา พูดถึงตัวนี้ด้วยก็คือมาตรา ยี่สิบแปด ภายใต้พรบวินัยการเงินการคลังก็คือ ยอดหนี้คงค้างรวมจากกิจกรรมกึ่งการคลังเนี่ยจะต้องไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี ตอนนี้เนี่ยยอดหนี้รวมเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านนะคะ แล้วก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะต่อรายจ่ายประจำปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆสามสิบนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า fiscal rule บางตัวเนี่ยมันก็เริ่มมันก็เริ่ม alarming มันเริ่มเข้าเข้าใกล้กรอบนะคะยังไม่วิกฤตนะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้ชนเพดาน แต่ว่าคือถ้าถ้าไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยปล่อยระยะเวลาไปข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะชนเพดานก็ได้ แล้วมันก็จะกลับมาเป็นคำถามนะคะถึงวินัยการเงินการคลังของไทยเรา ในส่วนของข้อท้ายๆ สี่ถึงหก อาจจะยังไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะที่เราจะโฟกัสเนี่ยเราจะโฟกัสที่ที่หนี้สาธารณะนะคะแล้วก็การขาดดุลการคลังค่ะ ทีนี้อ่ะ ฉายภาพกลับมาที่กรอบแผนการคลังระยะปานกลางของ ของเอ่อกระทรวงการคลังนะคะเขาจะมีการจัดทำแผนระยะปานกลางเนี่ยทุกปี ก็คืออันล่าฉบับล่าสุดเนี่ยจัดทำเมื่อเดือนธันวาคม ปีที่แล้ว สองห้าหกเจ็ด นะคะเขาก็จะมีกรอบรายได้ นะคะว่าจะจัดเก็บรายได้เนี่ยอีกห้าปีข้างหน้าเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ มีกรอบรายจ่าย เป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ในระยะห้าปีข้างหน้าแล้วก็ขาดดุล เป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็ภายใต้สมมุติฐาน จี ดี พี เติบโตเท่าไหร่เงินเฟ้อ เป็นยังไงนะคะอันนี้ก็ใช้อันปัจจุบัน ที่เรายังใช้อยู่แต่ว่าอันทบทวนที่รัฐบาลกระทรวงการคลังกำลังทบทวนแล้วก็กำลังจะเข้าครม.อาทิตย์หน้าเนี่ยก็ยังยังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ข้อมูลเท่าที่เรามีเนี่ยภาพนี้เนี่ยมี key message สองอย่างคือ หลังจาก ดุลงบประมาณของไทยเรานะคะ เนี่ยค่ะปีปีล่าปีล่าสุดก็คือปีนี้นะปีที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะขาดดุลสูงสุดไปละนะคะลบ สี่จุดห้า นะคะแล้วก็ถามว่า สูงไหม สูงไหมก็ต้องเทียบกับ peer ซึ่งซึ่งประเทศที่เราเลือกมาเนี่ยเราเราอาจจะเลือกเป็นประเทศในภูมิภาคอาเซียนซึ่งบางประเทศเนี่ยมี credit rating ต่ำกว่าเรานะคะอย่างเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะคะ บางประเทศอย่างมาเลเซียเนี่ย credit rating จะสูงกว่าเราในบางเจ้านะคะแต่ว่า เราต้องการสะท้อนให้เห็นว่าหลังในช่วงเกิดโควิดเนี่ยปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย การขาดดุลการคลังเนี่ยของทุกประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นหมดแต่พอหลังจากโควิดไปแล้วเนี่ยทิศทางของแต่ละประเทศเนี่ยลดลงแต่ของไทยเนี่ยยังไม่ลดลงอันนี้ key message แรกนะคะ key message ที่สองคือถ้ายึดตามกรอบแผนการคลังระยะปานกลางเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าในระยะ อีกประมาณ สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะการขาดดุลการคลังก็ยังอยู่สูงกว่าระดับ สามเปอร์เซ็นต์ นี่นี่อาจจะ เป็นที่มาของการทบทวนแผนการคลังระยะปานกลางด้วยนะคะของรัฐบาลนะคะ ซึ่ง เราก็เลย มาดูมาใช้กรอบการขาดดุลการคลังจากแผนการคลังระยะปานกลางเนี่ยนะคะโดย แบ่งเป็นสอง scenario นะคะสอง scenario ก็คือถ้าเศรษฐกิจโตดี นะคะเศรษฐกิจโตดีเนี่ย ภาพก็จะเป็นการขาดดุลการคลังแบบนี้ หน้าตาจะคล้ายๆกรอบ การแผนแผนแผน แผนการคลังระยะปานกลางของรัฐบาลซึ่งดูแล้วไม่น่าจะมีประเด็นใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจโตดีเนี่ย การขาดดุลการคลังมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงเข้าสู่ สามเปอร์เซ็นต์ ได้อันนี้เป็นตัวเลข nominal จี ดี พี นะคะถ้าเศรษฐกิจโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เศรษฐกิจไทยไม่ได้โตขนาดนั้นนะคะก็คือ nominal จี ดี พี เนี่ยโตได้แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ real จี ดี พี เนี่ยโตได้ประมาณ สอง หรือ สอง นิดๆนะคะ ก็จะเห็นว่าภาพนี้เส้นสีแดงเนี่ย การขาดดุลการคลังของไทย มันจะแทบจะไม่ลดเลย นะคะก็อันนี้น่าจะเป็นคำถาม แล้วก็อาจจะนำมาสู่การทบทวนได้ทบทวน credit rating ได้นะคะซึ่ง ภายใต้ scenario อันนี้นะคะเส้นสีสีแดงอันนี้นะคะ เรามาดูว่า Public Debt หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ Public Debt ต่อ จี ดี พี เนี่ย ถ้า จี ดี พี โตต่ำเนี่ย ภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ หรืออีกประมาณ สอง ปีข้างหน้าเนี่ย หนี้สาธารณะจะเข้าสู่เพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ กรอบ fiscal rule ได้ตั้งเอาไว้นะคะถามว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เป็นระดับที่ ที่อันตรายแต่เป็นระดับที่บอกว่ากันชนทางการคลังของคุณเนี่ยเริ่มลดลงละแล้วมันจะนำไปสู่ เข้าสู่โซนที่ต้องระมัดระวังมากๆแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในระยะสองปีหรือสามปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดช็อคอะไรเกิดขึ้นบ้างจะมีภัยพิบัติหรือว่าจะมีเหตุการณ์คล้ายๆโควิดอีกซึ่งมันก็ต้องใช้ เงินเม็ดเงินของภาครัฐ เพิ่มขึ้นมานะคะ แต่ว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาแนะนำนะคะมีการแนะนำว่า ระดับที่เหมาะสม กับบริบทของประเทศไทยนะคะระดับที่เหมาะสมเนี่ยมองไปสักห้าปีข้างหน้าเลยเราควรจะปรับลดลงมาอยู่ในระดับที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อันนี้ไว้เป็นกันชนทั้งเรื่องของ รายจ่ายนะคะรายจ่ายที่เราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะแล้วก็จะมีรายจ่ายอื่นๆอย่างเช่นโครงสร้างพื้นฐานเรื่อง climate change อะไรต่างๆที่เราอาจจะต้องทำนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่จะเจอช็อค อันนี้ถ้าเราถ้าเราลดลงมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะข้างหน้าเนี่ยเราก็ความเสี่ยงตรงนี้มันจะมันจะน้อยลงนะคะ ทีนี้ก็เลยถามว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยหรือว่าระดับที่ปัจจุบันอยู่ที่หกสิบห้าใกล้ๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยเนี่ยมันเทียบกับ ประเทศที่ได้เรตติ้งเดียวกับเราเนี่ยใกล้เคียงกับเราเนี่ยมันมันสูงหรือมันต่ำยังไงนะคะอันนี้เป็นเป็นระดับของไทยนะคะหนี้สาธารณะของไทยของมาเลเนี่ยเขาจะสูงกว่าเราแต่ว่า credit rating ของมาเลที่ที่โดยภาพรวมเนี่ยเขาดีกว่าเราแต่แค่จะมีบางเจ้าอย่าง Fitch เนี่ยที่ได้ Triple B plus เท่าเราแต่เจ้าอื่นเนี่ยเขาได้ดีกว่าเราแล้วก็บริบทของเศรษฐกิจเขาไม่เหมือนของเราเขามี growth มีอะไรนะคะเพราะฉะนั้นหนี้สาธารณะเขาก็ก็อาจจะสูงกว่าเราได้แต่ว่าประเทศอื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกันอย่างอย่างฟิลิปปินส์หรือบัลแกเรียเนี่ยเราก็มีระดับที่มันสูงกว่าเขานะคะอันนี้ก็อาจจะเป็น indication อันหนึ่งที่ที่ทำไมเขาถึงมองว่าการคลังของเราเนี่ยมันอ่อนแอลงนะคะ ทีนี้กลับมาถึงไอตัว buffer กันชนทางการคลังที่บอกว่าทำไมถึงต้อง recommend ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เลยอยากจะฉายภาพให้ดูว่ารายจ่ายในอนาคตเนี่ยที่ที่เรายังอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่ามันมันจะมานะคะก็เลยคือเรื่องสังคมผู้สูงอายุนะคะในปี สองพันยี่สิบเก้า สองพันยี่สิบเก้า สองห้า สองห้าเจ็ดสอง สองห้าเจ็ดสองนะคะ ไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ นะคะก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยจะมีอายุ มากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ พวกรายจ่ายที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมผู้สูงอายุนะคะในก้อนแรกเนี่ยจะเป็นระบบบำนาญแล้วก็การออมนะคะแล้วก็ก้อนที่สีเขียวเนี่ยเป็นพวกค่ารักษาพยาบาลบัตรทองหรือว่าค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นเบี้ยผู้สูงอายุนะคะจะเห็นว่าจากปีปีปัจจุบันเนี่ยข้ามไปอีกประมาณสี่ปีข้างหน้าเนี่ยโกรทตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็รายจ่ายเนี่ยถ้าเป็น amount ก็ประมาณทะลุล้านล้านนะคะหรือว่ามีโกรทที่เพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ตัวแดงๆเนี่ยจะเห็นว่ามันก็กินเงินกรอบงบประมาณรายจ่ายไปแล้วเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะข้างหน้า นะคะจากสังคมผู้สูงอายุ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะที่นอกเหนือไปจากเรื่องของสังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันยังมี มันยังมีภาระทางการคลังอีกก้อนหนึ่งที่เราพูดถึงเรื่องมาตรา ยี่สิบแปด นะคะที่บอกว่า outstanding เอ่อยอดคงค้างหนี้ ยอดคงค้างทั้งหมดเนี่ยจากการดำเนินกิจกรรม กึ่งการคลังเนี่ยมันคืออะไรอะกิจกรรมกึ่งการคลังก็คือรัฐบาลไม่ต้องเอาเงินงบประมาณเนี่ยไปใช้จ่ายเพื่อดำเนินโครงการทันทีเลยอย่างเช่นธกสเนี่ยเขา มีโครงการรับจำนำประกันราคาพวกพืชผลเกษตรนะคะข้าวมันยางยางพารา พวกนี้ข้าวโพดพวกนี้นะคะซึ่งซึ่งใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ให้ให้สถาบันการเงินของภาครัฐเนี่ยดำเนินไปก่อนแล้วเดี๋ยวรัฐบาลจะตั้งงบเนี่ยชดใช้นะคะต่อปีนะคะซึ่งที่เหลือรอชดใช้เนี่ยอีกประมาณ แปดจุดเจ็ด แสนล้านบาทนะคะใน แปดจุดเจ็ด แสนล้านบาทเนี่ยบวกกับเอ่อ contingent liability เอ่อภาระทางการคลังอื่นๆเนี่ยอีกอีกก้อนหนึ่งเนี่ยถ้าคิดเป็นก้อนรวมๆแล้วก็คือเกือบประมาณไซส์ของมันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่มาตรา ยี่สิบแปด เนี่ยก็จะอยู่ที่โครงการภายใต้ธกสเนี่ยก็เยอะที่สุดนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่ง พอมารวมภาพสองภาพเข้าด้วยกันเนี่ยพอมองไปในระยะข้างหน้าเนี่ยคือ แผนการคลังเนี่ยก็จะต้องมีการปรับลดการขาดดุลการคลังที่ที่มันค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพื่อเพื่อเพื่อที่จะปรับปรุงฐานะการคลังของไทยนะคะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ